สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาออกล่าหาแนวกินแลงอีกเนาะค่ะ ตามมาเด้อค่ะเด้อจะพาไปค่ะ มาหลายคน มากับอีแม่กับลุงกับป้าแล้วก็ลูกสองคนแล้วก็หลานคนหนึ่งรอมาชมเด้อค่ะ
เห็นหอยบ่
ได้บ่ยาย
ค่อยเฮ็ดไปเดี๋ยวมันก็เห็น
หัวหอยเนาะค่ะ
พุ่นน่ะบาดเบิดแล้วพุ่นน่ะ
คอยหัวได้เบิ่งกระดูกเบิ่งไกลๆได้ไหม
นี่เดบาดเบิดแล้ว
เออก็เห็น
ได้เลยเนี่ยน่ะ
นี่นี่มีแต่บักหอยแล้ว
โอ้ยบักหอยได้ละ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นเต็มจีมอยู่
ป้าเป็นจิมเป็นจิมว่าสั่นเพิ่นว่า
พุ่นน่ะโอ้ยบาดเบิดแล้วโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบาดเบิดแล้ว
โอ้ยบาดแล้วบาดแล้ว
อืม
บาดอีหลีแล้วมันสิได้กิน
บาดเอง
เอิ้นว่าขัวหอยเนาะป้าดขาวกากผากอยู่
นี่เด้
จักอยู่ไส
อุ้ยตาย
โอ้ยตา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 ยดังปอกปอกแปกแปกเฮ็ดนี่
อุ้ยตายแม่นเบิดเลยนี่
เก็บเอาแม่แม่ป้าดคืองามแท้พุ่นน่ะเก็บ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 
นี่นี่หัวมันปากมัน
อยู่ใส่
โอ้ยพี่แม่สองยิ้มสามยิ้มป้าด
อันนี้ของหอยเขาเรียกหอยอะไร
เออเฮ็ดให้
หอยจูบค่ะ
หอยจูบ เอาเหนียว
ออมแรงล่ะเอาเลยแม่จับเอาจับจับแม่แม่
เอานั่นบ่
อืมตัวนึง
หนึ่ง
ค่อยเสียไปค่อยค่อยไปมันก็ไปตำแจะ
น้ำมือมันเหี่ยงเห็นไหม
มันหน่วยมันเริ่มเลย
สองเอาหน่วยนี้มาอ่างในหน่วยนี้ขึ้นใหญ่แฮะหันหน้ามันมาเออนี่นะคะหอยจูบนะคะ
อันนี้หอยจูบหรือหอยหอม
นี่ ยายได้หลายเติบเลยเด้ค่ะ
เห็นบ่ละออมค่อยเสียไปเสียมานั่นเด้ลาซับเราห้อยตัวนั้นโอ้ยขาดเบิดซะเนาะโอ้ยหลานเคยก็บ่เคยเสียหอยมาเสียหอยบาดนี่คัก
บัว
ป้าดขึ้นหน่วยใหญ่แฮะแม่
บ่ อืม
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้นะ
ว่างได้ก็งานนี่ลาทำไหม
คอยหัว
เว้าไปแน่
หัวหอย
ทำงานข้าราชการ
โอ้
อิหยังก่อนละงานเจ้าว่าสิเว้า
จะให้ลงเฟซนั่นบ่
ว่าสิเว้าไปนำนี่ละ
นะคะ
อืม
วันหยุดเนาะค่ะเสาร์อาทิตย์
เออเสาร์อาทิตย์หลานมาขวยหอยมา
คุยหอย
หัว
ฮันเด้ฮันเด้
มันเน่า
ว้า
เสียมามันจะเสียหอยออกนี้ได้อ่อนได้ค่อยๆเถือกเถิงนี่สิเถือกเถือกเอาผ้าเถือกเถิงๆมันก่อน
เถิก ให้ไปเถิกเนาะค่ะพี่น้อง
กวดออกเออค่อยๆเถือกใส่กัน
ใช่ละแม่ เอ้าบ่แม่นนุกเอาหอยออกเบิดแล้วบ่
ไปจักหน่อยละเฮ็ด เฮ็ดไปทั้งตีนเจ้าหุ่นเสียไปทั้งตีนเจ้าหุ่นเออ
เอา เอา
แม่
ทั้งมันดิน
หน่อย
โอ้ยนี่บ่เอ้ามันเน่ามันเน่านะ
แกนแล้ว นั่นล่ะ
แต่ว่า
มันหนาวมันหนาวหน่วยบักไง
ใส่ มันเน่าต้องเอามันเน่า
มันเน่าแต่ว่ามันหน่วยใหญ่จ๋าเธอเห็นหรือยัง
คุณน่ะอีแม่ดังอยู่คุกคักคุกคัก
ได้หลายแล้ว
เราไม่ใช่เราจะไปกินหมูเหรอเธอ
คุกคักอยู่
โอ้โอ้ตายตายตาย
เราไม่ได้กินหอยนะเราจะไปกิ้นหมู
โอ ย มุ
มุนเบิดเลย
เอ้า น่า เอ้าอีหลีเด้เนาะคู่เขายังบ่ได้จักหน่วยเลยเนี่ย
เอามาเสียหมองย่ายให้ดีกให้เร็วๆมาเสียมา
บ่
หอยแล้วนะคะ
เจอหอยแล้วนะคะ หลังจากที่หามานาน มากเลยค่ะ เออ
หน่วยใหญ่เติบนะคะ
ใช่ ดูดิ
หอยบ้านบ้านเฮาเอิ้นว่าหอยจูบ
หอยจูบค่ะ
ภาษาไทยเอิ้นว่าหอยขมกระตาหั่งนี่ก็มันคือกัน
ถ้าจะกินก็ต้องจูบกินนะคะฮีเดแม่
เห็นแล้วบ่อัน
เจอแล้ว
ว้า
หอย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 
ว้า
มันมาอยู่เลิกเลย
เนาะ
มันบ่อยู่เลิกเคลียร์หนาถ้าเกินมันมีดเท่าสิตำมันเท่ากับจิ้มเอา
จ๋าเธอเห็นหอยยัง
โอ้ยได้หลายแล้ว
เอ้าเหรอ
เยอะแล้วบ่ปากเลยเห็นบ่
ทำไมไม่เห็นว่าวกับเมียเลย
นี่เห็นบ่มันต่ำจังซี่อ่อนเห็นบ่
เอา
เอ้ยวันคุดบักเลิกแหมว่าเป็นจีดนานผัก
นี่เห็นบ่ เห็นบ่โห
เออ อัน
คอยแจ๊ะๆไปมื้อนี้
อัน
นี่ยายยายคือเห็นหลายเป็นนานเป็นนาน
อันปีนา ปีนาย้ายถมน่ะสิมาเฮ็ดนาอีหลีอยู่บ่
โอ้ยเราเฮ็ดตลอดเราเฮ็ดนาให้เพิ่นได้กินข้าวคือหยังนี่
เจ้าอัน
จ้ะ
อืม
ได้ยินเสียงปักปักโอ้แม่นแล้วแม่
แต่แม่ยายสอน แม่นเบิดเหรอ
ปาดคือหลายแถมมึงเนี่ยเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ไหม
เอาน่ะเฮาเอ้า
อืม
หนึ่งหน่วย
เฮาก็บ่เห็นซั่น
อันนี้ก็สองหน่วยนี่เอ้าเขาได้ไหม
เห็นไหมเฟีย
อือเคลียร์ให้แน่เคลียร์ให้แน่
จ๋าเธอได้ไหม
ว้ายพุ่นน่ะสามหน่วยสี่หน่วย
อืม
จ๋าเธอเห็นหอยยัง
เห็นคุณกองฉันว่าได้หลาย
<laughs> นะคะ โอ้ยอันนี้เน่า
เอ้า คือบ่ปากค่ะ
อืม
ข้อยสิย้ายทับแล้วเด้อ
เอาอีกเอาอีกแม่
ง่ายไปง่ายไปหา
ข้อยสิ
เอาอีกค่ะหอดมองหอดมองหมักหอยแล้ววันไหนอยู่เป็นว่างเป็นว่างเอ้ยเนี่ยโอ้นาเนาเนา
คือ นั่นๆๆ คือจั่งหนู คือ
คอยๆเสียทั้งทั้ง
ผลเบิ่งของอีแม่เนี่ยผลให้กากสาก
คือจั่งหนูงมความไม่รู้ก็งมผู้เดียวหนูสิแหละ
เบิ่งกันนะจักหน่วยนี่หม่องนี่หนึ่งสองสาม
แม่เพิ่งหนูขุดบักหลายหนึ่งหนูยังบ่เห็น
สี่
ลูกพากันเคลียร์หอยหนีเอาสิ
ห้าอีกแม่ไม่นี่แม่
อืมหก
ได้ละหก
เคลียร์หอยหนีกวนทวนทวนนั่นเอาหนาทั้งมันออกสีสีสีเออแม่
อืม
หกหน่วยนะคะรอบนี้
งเฮ็ดไหน
โอ้ย
นั่นตำแล้วนี่อ่อนนั่นเอาแม่
เอาหอย ตายบ่ได้ดอกเคยมนุษย์เงินเดือนมาหาหอย
ซื้อกินเอาสี่สิบบาทโลหนึ่ง
เออ มนุษย์เงินเดือนมาหาหอยเลย
ย่ายหมันเนาะค่ะนี้นั่นขึ้นไปสูงๆกับแม่หนูแม่
แม่นเอาอ่อนอ่อนนะแม่อ่อน
ฮะ
ใส่แม่มันคือสิอยู่สูงแท้
นี่มันแม่ต่ำมันอยู่นี่
สิเหลือ
เปียกเบิดแล้ว
นี่แม่นบ่น่ะ
เอาอีหลีตัวล่ะเอ้า
แม่น
เอาหรือว่าหนูถูหนูอันนี้ตำโพดบ่ซั่นว่าอยู่
เจ้าตำเจ้าสามันหนีเบิด
หน่วยบักใหญ่หนึ่งไหม
เจ้าสามันหนี
มัน
สามันหนีแล้วบาดมันก็
มันเต็มเลยหมดแรงเก็บเอาผักกระแยงไปนำ
สามันหนีมันก็บ่ได้มันจ้ะ
ผลงานนะคะได้พี่ไอ้
คนนี้ได้อยู่
ลุงก็ได้บักหลายเนอะ
ขอถ่ายรูปแม่ชีวิตแม่
อ้าวหนูแล้วพี่ก็ออกมาแล้วเหรอ
พุ่นน่ะลุงก็ได้บักหลายนึงแย่วันขี้ไล่เว้ย
เศร้าแล้วลูก
มหกรรมขัวหอยยามแลงนะคะยามบ่แลงก็มาบ่ได้มันแดดร้อน นี่นะคะ ก็ได้หลายเติบอยู่
แม่นที่แหละไอ้หน่อยแห่งวานเฮาคำคำเฮาไปเกี่ยวเขาอยู่หน้า
นี่กระตาที่สอง
แม่น
มีสองตาเนาะค่ะ
ถ้าบ่ให้
อุ้ยคือหอมคือหลายเห็นเก็บอ่ะ
ถ้าบ่ให้นี่มันบ่เศร้าเว้ย
นี่ค่ะ เอาผักกระแยง
ผู้ครับ
ให้ให้ผู้ใดละให้ให้
ผู้ใดนะเอาผักกระแยงไปใส่อ่อมหอยเนาะค่ะ
มีแค่ มีแค่
ผักกระแยงเนาะค่ะ ไปใส่อ่อมมันหอมๆ